อย่างนี้ต้องอยู่
ไม่ใช่แล้วไม่ตะโกกแล้วอย่างนี้โดนแล้วหมุนหลายๆมุม
รู้เลยไข่
เนี่ยวางอยู่ที่ตักอ่ะนี่คือวางอยู่ที่ตักอ่ะ
เออ
จริงเลยนะเนี่ย
นะครับ
ลุ้นโลครับลุ้นโล
เมื่อกี้คุยกันอยู่นะเห็นกระดึกกระดึกกระดึกไอ้เราก็ว่ามันอะไรวะโอ้
อ่า
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above.
ขับรถกลับบ้านกันนะฮะ ออกมาอย่างเท่เลย ใส่รองเท้าคนละข้าง ชีวิตกูเลวร้ายมากโทษนะฮะนี่ตีน โอ้ยนี่ฮะนี่ข้างนี้ดูข้างนี้ โอ้โหมาได้ยังไง เออ โอเคครับสวัสดีครับก็วันนี้มาพบกับพวกเรานะครับอีกครั้งนะครับ we are Angler ครับผมวันนี้ตกปลาที่หมายเจ้าพระยานะครับพระรามห้านะครับวันนี้ เราก็ มีแขกรับเชิญนะก็คือเชิญพี่ตีมานะครับพี่ตี๋จุบุครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับนี่ครับพี่ตี๋จุบุครับ นี่มาเยี่ยมพระรามห้านะครับมาทดสอบเลยทดสอบหมายหมายเด็ดนะครับ
หมายเด็ด คือหมายไม่เท่าไหร่ครับแต่เจ้าถิ่นนี่บอกเลยว่านิสัยดีทุกคนเลยครับเจ้าถิ่นนี่นิสัยดีทุกคนเลย
เฮ้ย กันนะ นะครับก็
โดยเฉพาะพี่สืบศักดิ์กับพี่สืบกับพี่ศักดิ์นะไอพี่บัตรกับพี่ศักดิ์นะครับทั้งสองคนเลย
รวมแล้วเรียบร้อยเลยรวมชื่อแล้ว
ไปสืบศักดิ์ไปเลยครับ
นะครับเป็นไงพี่มาทดลองปุ๊บเข้ายัง
เอ่อปลาเข้านะผมบอกเลยว่าปลาเข้าสถานที่โอเคแล้วก็ความเป็นกันเองนะครับของคนที่นี่นะครับแล้วก็การที่ดูแลผมบอกเลยว่า
ครับผม
สุดยอดให้ร้อยเลย
อ่า
เต็มร้อยขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากน้องเอาอีกแล้ว น่าจะตะกั่วมีคมด้วยนะ
รอไอ้บิ๊กรอไอ้บิ๊กอ่า
ร้อยบิ๊กวันนี้ต้องเอายักษ์ล้างมือให้ได้แค้นใจมากเลยเอาขึ้นไม่ได้เนี่ย
วันนี้สมาชิกเรามาน้อยมีโอกาสได้ตัวเยอะ
มีโอกาสได้ตัวเยอะ
แต่จริงๆเท่าที่ดูนะผมว่าประสบการณ์ทุกคนนะครับแล้วก็ทักษะเทคนิคนะครับ เยอะนะเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นพี่บัตรนะครับหรือว่า พี่ศักดิ์นะทั้งสองคนเลยแกประสบการณ์แน่นมากเลยไม่ว่าจะเป็นตีชิ่งยาวนะตีตะกร้อ
ครับ
ไลชิ่ง
รู้หลุมรู้หมายรู้ล่องไปหมดเลย
ไม่รู้ได้ไงพี่อยู่มานาน
ตกกันเป็นปี
<laughs> อย่าพูดกันดิเดี๋ยวเราต้องบอกว่าเรายังอ่อนอยู่อ่าประมาณนั้น
เอาแล้ว เราอ่อนประสบการณ์นะฮะเดี๋ยวจะสร้างประสบการณ์ให้ดูครับดูครับ
เดี๋ยวรอชมกันครับ
รอชมครับยาวๆครับ
ยาว
ต้องใช้เปิดเบรกเอาแล้ว
อื้อหือ
โดนแล้วของใหญ่
ใหญ่หรือตะโกก
อย่างนี้ต้องอยู่
ไม่ใช่แล้วไม่ตะโกกแล้วอย่างนี้โดนแล้วหมุนหลายๆมุม
ว่าทำไม
มันพันนะดิ
ติดไอ้นั่นหรือเปล่า
ตะโกกตะโกกมันวิ่งไฟ
เออเก็บหลายๆมุม
อ้าว โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย
อะไรอ่ะโหตัวแค่เนี้ย โหบอส
โอ้อะไรเนี่ย นี่ไม่ไม่ใช่ปลาหนังด้วยปลาเก็ด
โอ้ลูกปลา
ลูกปลา
ยังไม่หย่านมเลย
โอ้ลูกโกกเลย
อันนี้ปล่อยไหม
ปล่อยสิครับ
อ่าเอาไปแล้วปล่อยไปแล้ว
ปล่อยไปแล้วหลุด เกี่ยวสายที่บัตรมาปะเนี่ย โอเค โทษครับ
ขายยังอ่ะ
อืมไปแล้ว
ได้มาอีกหนึ่ง วันนี้ตากล้องไม่อยู่นะ
ใช่ใช่ใช่ ตากล้องไม่อยู่ก็เป็นอย่างเงี้ย
ตา ตา ตากล้องไปกับกิ๊ก
<laughs> นะครับ
มาแล้วมาแล้ว
ว่าทำไมมีแต่ไซส์แว้นจังเลยวันนี้ ไซส์หย่าจุกนมมันเนี่ย
โอ้โหบะเฮิมมาไซส์นี้ไซส์สองโลฮะ
สองขีดเลยดิไม่ใช่สอง นี่ครับ โอ้วันนี้เราแน่วันนี้มีแต่ไซส์หยาดนมทั้งนั้นเลยนะครับตะโกกครับรับแขก เดี๋ยวดูนะเจ้าพระยาครับก็อยู่แบบนี้แหละ อะไรก็เกิดขึ้นได้
สภาพน้ำวันนี้เละเทะอีกแล้ว
นี่ครับดูนะ
ขยะ
อ๋อเมื่อเมื่อเมื่อวานหนักกว่านี้เมื่อวานนี่ก็คือผลงานที่พวกเราทิ้งขยะลงแม่น้ำกันครับ จะเห็นเลยว่าลอยเต็มน้ำไปหมดเลย
ขยะเพียบเลย
ช่วยกันดูแลนิดนึง <coughs> อยากมีหมายดีๆไว้ตกปลานานๆ ครับนี่ตะกกเจ้าพระยา เดี๋ยวไซส์เล็กลงเรื่อยๆนะ <laughs> ปลามันอยู่ในน้ำนะ
วันนี้ไม่มีอีกแล้วเหรอ
ใช่แต่เราเราอยากจะตกสวายครับพอดีเมื่อวานมีในทีมมีคนเอาสวายขึ้นเยอะเราเซียน
ความจริงสวายไม่ต้องตกก็ได้นะแมคโครก็มีเยอะแยะ
เอามีขายโอเคครับผมเข้าใจความรู้สึกดี
เพียบ
เฮ้ย ติดตามครับยาวๆวันนี้หลายคนไม่มานะ
เพียบ
บอกเลยวันนี้
วันนี้หนีไปกิ๊กหมด
ไปกิ๊กหมดเมื่อวานเราก็หนีไง
วันนี้ วันนี้มีสองเราผัวเมีย
<laughs> หมดแล้วชีวิตกู
สองเราผัวเมีย
ดีนะกล้องหันไปทางอื่น
จะเหลือ
เอาเลย
ล้อเล่นนะครับ วันนี้บอส
วันนี้
บอสเงียบเหงาเล่นสมาชิกเราสองคน
สามสิผมด้วย
แย่สามคนเจ้าบอมอีกคนหนึ่ง
แล้วคนน้อยไรคู่แข่ง
ไรคู่แข่ง แถวนี้ดีหน่อยอากาศไม่ร้อน
รอดูครับยาวๆอะไรก็เกิดขึ้นได้พระรามห้า
อืม
นี่คือหมายธรรมชาติแท้ๆครับ วันนี้เพื่อนนักตกปลาเยอะนะถ้าเกิดคนเข้ามาตกวันนี้ที่ดูในคลิปแล้วเข้ามาดูนะครับนะครับตกกันทั้งแถบนะฮะเบ็ดโอ้โหน่าจะเป็นร้อยอะฝั่งเนี้ย แล้วก็ฝั่งนี้อีกแถบหนึ่งครับดูครับ
พี่ตีกำลัง
ทั้งแถบเลย
พี่ตีกำลังประกอบเหยื่ออยู่
พี่ตีก็
ประกอบเบ็ด
ตี๋จุบุ
กำลังหาสูตรเล่นของใหญ่อยู่นี่ฮะยาวๆเลยครับคนตกเยอะมาก ฝากดูแลเรื่องความสะอาดครับ
ครับ
คันไหนอีกคันนึง
เอาเอาโดนแล้วโดนแล้วข้างหลังก็โดนครับ
ไอ้แล้วกล้องอยู่ไหนอะ เอาโทรศัพท์นะโทรคุยเรื่อง
นู่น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 
ว้าวมาอีกตัวเลยตะโกก
ตะโก
ไม่แล้วคือ
ไม่ไม่ใช่คันตัวเองอันเนี้ยฝ่ายยืมคันพี่บัตร
อ๋อ คันนบัตรด้วย
ครับ
หายืม
ฝ่ายยืม อ่ะ
ไม่ตะกี้คันน้าก็เด้งดึงๆอยู่นะ
อ่ะ
คันไหนเอ่ย
รอดูรอดู อ่ะ stop
ต้องกดไว้ป่ะ
กดไปแล้ว
ตะโกก
พี่ศักดิ์ยังไม่เลิกสนุกกับการตบเด็กนะครับ
ช่วงนี้ตบเด็กอยู่ฮะเดี๋ยวรอสักสี่โมงเย็นก่อน
ผมไม่รอสี่โมงแล้วผมเล่นละ
โอ้นี่ก็ไซส์สวยไม่ใช่เด็กนะเนี่ย
ตะโกกครับมาอีกแล้วเจ้าพระยา ปลารับแขก
ทีเด็ดอยู่ตอนเย็นครับ
ทีเด็ดอยู่ช่วงเย็น
แล้วก็เดินทะลุไปอีกหน่อยก็เป็นแบบเนี้ยประมาณนี้ครับ เดินทะลุจากทางนู้นก็เดินต่อมานู้น
จริง พี่ พี่ติหมายในกรุงเทพก็มีดีๆ
หมายกรุงเทพใช่ครับหมายกรุงเทพมันมีดีๆจริงๆครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะแต่คือ
<laughs>
คุณดีพอจะไปอยู่กับเขาไหมอ่ะ
นี่ครับ เออ
เออคือ
หมายดีจริง
หมาบ้านเขาอ่ะหมายเขาก็คือหน้าบ้านเขาอ่ะใช่ไหมเออ
<chuckles> ครับ ใช่ใช่
อ่ะไม่ใช่ว่าหมายนี้เป็นของคุณสื่ออ่าพี่ศักดิ์อ่า
ครับครับ
หรือว่าของใครก็แล้วแต่ไม่ใช่ของอ่า we are Angler หรือของผมหรือของคนแถวนี้มันของทุกคนแหละครับ
ครับ ถูกต้องครับ
ครับก็ช่วยดูแลหน่อย
หมายอันนี้หมายเปิดเดี๋ยวนะ ทุกคนตกได้แต่ช่วยกันดูแลใช่ครับ
เออใช่เพราะถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเป็นบ้านคุณแล้วมียายคุณอยู่มี
อืม นี่ครับนี่นี่
น้องสาวมีใครอยู่แล้วแม่งมานั่งกินเหล้าโค้กกันโป้ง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 เป็นผมผมก็ไม่ให้มาอ่ะจริงป่ะ
<chuckles> จริง จริงจริงจริง
เอออันตรายด้วยอ่ะแล้วเราจะไปรู้ได้ไงว่าใครดีไม่ดี
ครับ นี่ครับ
ก็เอาเป็นว่าถ้ามาบ้านใครคุณก็ดูแลเขาหน่อยแค่นั้นเอง
ผลไม้เขาก็อย่าไปเด็ด
คืออันนั้นสามัญสำนึกแล้วล่ะอันนั้นเขาทำได้
โอ้โห อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้เรื่องจริงเลย ขอเลยนะฮะ ถ้าเกิดมองเห็นเนี่ย มุมผมเลยครับต้นกล้วยนี่ครับเนี่ยในที่มือผมชี้
มีทั้งกล้วยขนุน
หมดเลยฮะ โดน โดนสอยจนหมดแล้ว
มะม่วง
<chuckles> เอาให้เหลือ
ผักผักออร์แกนิก
คือเอาเป็นว่า
<coughs> มีทุกสูตร
สามัญสำนึก
<coughs>
ขอครับคนไทยครับคนไทยผมว่าไม่ได้ใจร้ายนะ
จริงจริงครับจริง
เดินมานะครับผมขอหน่อยเออถ้าเขาไม่ให้ก็อีกเรื่องนึงถ้าเขาให้คุณก็จะได้ไม่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นขโมย
ใช่ ใช่ครับ
มันมันไม่ดีครับแล้วมันจะถูกเวลาคนนะครับคนอื่นที่ไม่ใช่นักตกปลา
อืม
เขาไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใคร
อืม
เอะอะถือคันเบ็ดเดี๋ยวอีกหน่อยระวังคุณจะกลายเป็น อยู่ข้างทางแถวนี้อีกลูกหนึ่ง
<laughs>
หน้าวัดไม่เข็ดเดี๋ยวมันจะลามปามไปที่อื่นคนกลุ่มเดียวนะ
ไม่เข็ด ถูกถูก อืมอืมอืม
คนกลุ่มเดียวทำให้พวกเราหลายๆคนที่ไม่ได้ทำผิด มันเสียไป
ครับ
จริงๆครับ คือจริงๆแล้วก็ผมต้องต้องใช้คำว่าช่วงนี้คือความในใจดีกว่า
ใช่
อ่าความในใจของนี่เลยครับ
ครับผม
เจ้าของเพจเจ้าของ
<laughs>
เจ้าของเพจนะเจ้าของกลุ่มหรือคนที่เปิดหมายนี้อ่ะ
ก็ ใช่ อย่างที่บอกเรามาตอนแรกนะฮะที่นี่ยังไม่มีการทำคลิปไม่มีอะไรเลยนะ คนก็จะไม่ค่อยรู้จัก แต่พอเรามาเปิดหมายเปิดคลิปปุ๊บคนก็มาตกกันเยอะมาก และอย่างที่เห็นครับสภาพครั้งแรกเลย รับไม่ได้
สกปรกใช่ไหมครับ
โอ้ชาวบ้านโอ้ขยะเต็มเลยครับเขาก็ว่าพวกเรานักตกปลาทั้งนั้นเลยเนี่ยเป็นเพราะคุณมาทำคลิปคนเลยมากันเยอะ
ใช่ครับเพราะว่า
ใช่ผมก็เลยต้องมารณรงค์กัน สุดท้ายก็ตอนนี้ดีขึ้นมากอย่างที่พี่เห็น
นิดนิดนึงก็คือคือเนี่ยที่ผมเห็นนะอย่างน้อยๆตรงนี้ก็มีหนึ่งร้อยคันเบ็ด
อืม
อ่าหนึ่งร้อยคันเบ็ดคนหนึ่งสักสิบคันอย่างน้อยๆก็เป็นสิบกลุ่ม
ใช่พี่
อ่าสิบสิบกลุ่มถือว่าเป็นสิบกลุ่มแล้วกัน
อืม
สิบกลุ่มนะครับตรงนี้คุณก็ไม่ต้องไปเสียตังค์เข้า fishing park
ถูกครับ
ไม่ใช่ fishing park ไม่ดีแต่แต่ก็อันนี้มันก็มีที่ฟรีที่ที่มาตกสิ่งหนึ่งที่พวกคุณลืมคิดกันไปนะครับคุณ
ใช่
save เงิน save อะไรยังทำอย่างอื่นได้อีกเยอะ
ใช่ แล้วที่นี่ก็คือหมายธรรมชาติแท้ๆครับ มีปลาโอ้อย่างกับ fishing park ไม่เหงาด้วย <laughs> มีได้วัดตลอดเวลาครับมีเพื่อนได้มีคนมาคุยกัน
มีเพื่อนมีคนมาคุย
นะครับ
อย่างอย่างที่ว่า พี่ศักดิ์แกอยากให้หลาย ๆ ท่านที่มานะครับขอความกรุณาเลยต้องใช้คำนี้ขอความกรุณาครับ
ช่วยกันดูแลนิด
พูดกันดี ๆ ว่าเออดูแลให้เขาหน่อย
ครับ
ใจเขาใจเราใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องเลย
เพราะว่าพี่แกไม่อยากออกตัวครับ เพราะว่าถ้าออกตัวเดี๋ยวซวย
ไม่ไม่ไม่ออกเลยพี่ผมออกทุกคลิปเลย
อันนี้ ก็คือนิดนึงนิดนึงว่าเอออย่าไปทำให้เขาสกปรกเพราะว่าเห็นแกบอกว่าถ้าเกิดอีกหน่อย
เออ
พูดไม่รู้เรื่องเดี๋ยวล้อมรั้วตรงนี้เป็นข่ายปุ๊บนี่นะผมบอกเลยเบ็ดไม่ต้องตี
ใช่
ถ้าเขาขึ้นข่ายสูงเกินเมตรห้าสิบเนี่ย จบครับ ข้ามรั้วบ้านเข้าไปเขาเอาหนังกระติกดีดปลายคันหักหักหักคุณเขาไม่ผิดนะ
ตี
อ่า มันก็เจ้าเล่ห์เหมือนคุณไงเวลาคุณเดินผ่าน ก็มะม่วงมันอยู่ข้างนอกคันเบ็ดมึงล้ำเข้าไปในบ้านกูก็ดีดหนังกระติกหักหักหักก็ไม่ต้องตกจะกลายเป็นเรื่องทะเลาะกันซะเปล่าๆผมมั่นใจนะครับว่าคนที่ประพฤติไม่ดีรู้ตัวอยู่
เออ ไม่ต้องตกกันละ จริงจริง
และคนที่ประพฤติดีก็เป็นเพื่อนคนประพฤติไม่ดี
อืม
ก็เตือนกันครับ
ใช่
เห็นเพื่อนทำผิดก็เตือนครับ เห็น
เตือนกันบอกกัน
เห็นเพื่อนทำผิด ปล่อยให้เพื่อนทำผิด คุณก็ผิดไม่ต่างจากเพื่อน
ถูกต้องครับ
เออก็มันจะได้มีที่และให้คนรุ่นหลังนะครับ
อืม
รุ่นต่อไปคนมือใหม่เข้ามา มันจะได้แบบเออวงการนี้น่าอยู่ ไม่ไม่ต้องทะเลาะกันครับ ไม่ต้องว่าว่าใครดีกว่า หรือใครแย่กว่า เราแค่ทำให้มันดี เราทำด้วยตัวเราก่อน รับรองครับเดี๋ยวมันก็ดีไปเองเหมือนนี่ครับ นี่ไอดอลเลยครับทำจนตรงนี้นี่สะอาดหมดแล้ว อันนี้ยอมรับเลยครับว่าสะอาดผมไปอีกที่หนึ่งที่ไปคราวที่แล้วเอ่ยชื่อหน่อยไปไก่หนวดเอ็กโซกาขี้หมา
อืม
อ๋อ
เต็มเลย ตรงนี้มีหมาเต็มเลยแต่ผมไม่เห็นมีขี้หมาเลยนะ ถือว่าสะอาดมากครับ แล้วตรงนั้นขยะเยอะ ตรงนี้ยังไม่ไอ้นี่ ยังไงก็ฝากไว้นะครับ ติดตามเพจอะไรนะครับ
ใช่ติด
We are Angler นะครับ
We are Angler ครับผม
ก็คือเรานะคือนักตกปลา
ใช่พวกเรานะ
ชื่อก็บอกเลยแล้วก็ We are Angler เราคือนักตกปลา
ครับ
เราไม่ใช่คนที่มาทำประมง
อืมถูกต้องครับ
เรามาตกเพื่อความสนุกสันทนาการได้ปลาบ้างก็เอาไปกิน เมื่อกี้ผมเห็นแกได้ตัวเล็กแกก็ปล่อย
ครับ
นักตกปลาครับก็คือมองเป็นกีฬา เราไม่ใช่พวกล้างผลาญ
ใช
เราตก่เพื่อความอ่าเพื่อเอามากินและสันทนาการเล็กน้อย
ใช่ใช่ก็แค่พอกินนะ
ใช่ครับใช่
เรากินไม่หมดเราก็ แบ่งปันกันหรือว่า
แช่ไว้ในตู้เย็นก่อน
แช่ไว้ในตู้เย็นเลย
แช่ไว้ในตู้เย็นครับใช้ได้ครับ
เออ
ไม่เอาเอาจริง ๆ นะ ตกปลาผมผมพูดอย่างนี้ ผมเคยคุยกับ น้องๆในทีม
อืม
ตกปลาผมบอกเลยนะ เหมือนคนต่อยกันตัวต่อตัว
อืม
ถ้าทอดแหเหมือนสามลุมหนึ่ง
อ่าจริง
ถ้าวางข่ายห้าถึงเจ็ดลุมหนึ่ง แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับ เมื่อไหร่ที่คุณโรยยา นะ วางไอ้โง่
อ่า
ไม่ต่างจากคุณมัดมือเด็กสองขวบแล้วคุณต่อยเด็กอ่ะ มันไม่มีความแฟร์
อืม
แต่อันนี้อาชีพก็คืออาชีพเข้าใจ แต่ไอ้แบบนั้นที่ทำมันไม่ใช่ นึกออกใช่ไหมครับมันมันมันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นไอ้โรยยาเนี่ยผมขอไปเรื่องหนึ่งผมได้ยินมาเยอะมากเลยช่วงนี้โรยยา
โอ้ ใช่ครับโรยยา
เมื่อวานนนเละไปแล้ว
นี่แถวนี้ก็มีเคยมีอยู่พักหนึ่งเอากุ้งกันก็ต้องดูนิดนึงนะ
มีไหม
เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว
ครับ ใช่ใช่ก็ลอยเต็มเลย
ผม เอาเป็นว่าไม่ไม่พูดนะว่าใครเป็นใคร แต่รู้รู้กันอยู่นะรู้กันแก่ใจหลักฐานไม่มีเหมือนเผาป่าทางเชียงใหม่
<laughs> เออ
อย่าอย่าเลยครับเพราะระบบนิเวศพังวินาศสันตโล ไม่ดีครับไม่ดี ก็ฝากไว้ครับ เป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะครับที่ตกปลาเชิงอนุรักษ์ อันนี้ผมใช้คำว่า catch and eat and release ด้วยนะครับ
อืม
ปล่อยด้วยกินด้วยอ่าครับ
ปล่อยด้วยกินด้วยถูกต้องครับ
คือเอาหมดเลยครับ ก็คือ ประมงแบบไทยๆ นักตกปลาแบบไทย
อืมครับ
อ่าที่ตกสไตล์แบบคนไทย
โอ้ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากขอบคุณมากโอ้โห
บ้านเรายังไงก็กิน ยังไงยังไงก็กินครับ ตกมาไม่กินจะเอามาทำอะไรเราใช่ไหม
อ่าใช่เราตกใช่ครับ
แล้ว
แค่พอกินนะฮะ
แต่ปลาบ้านเราอร่อย
ใช่ใช่เราดูครับผม
อ่า
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
เข้าแล้วเนี่ยปลาเริ่มเข้าแล้ว
แถวบ้านตักก็สวย มีหลายที่เลยเนี่ยเรียบเนี่ย แต่ตรงนี้แม่งดีกว่าปทุมหน่อย ตรงนี้แม่งไม่ค่อยมีวัด
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว เกี่ยวกี่คันเนี่ย สาม โอ้โห พี่บัตรพี่บัตรเกี่ยวพี่
เดี๋ยวพี่ใหม่ครับ
เกี่ยวตลอด
โอ้ปวดนะไอตัวเล็กๆอย่างเงี้ยมันจะปวด
เดินเข้าไปดูโอ้โหทำอะไรได้แล้วก็ เลิกเลยน้ำน้ำซัด กระโดดลงไป หายโดนอีกแล้วโดนอีกปลา รอกันอยู่ด้วยนะครับ
ทีเดียวเด้งหยุดเลย
เด้งหยุดเลยนะครับ ปลาที่นี่นี่จบปริญญาโทกันนะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับ
<laughs> กว่าจะได้แต่ละตัวอันนี้ร้อยมาอันนี้ร้อยมาลัยนะ
อ๋อนี่ร้อยมาอ่าถ้าร้อยมาลัยนี่น่าจะเป็นแนวสวาย
มีโอกาสลุ้น มีโอกาสลุ้นสวาย
ใช่ สายอ่าตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
เพราะคันตะโกกนี่เป็นนู่นปลาย
การตะโกนเป็นตัวนี้ตัวนู้นนะครับ
มันเป็นอย่างเงี้ย
พี่ศักดิ์คนเดียวนี่กี่คันครับ
เจ็ดครับตอนแรกใช้อยู่หก เราจะสองคันเอาไว้ตกตะโกกและที่เหลือตกสวายอย่างเดียว
อืม ก็ได้ทุกวันโดยส่วนใหญ่นะเพราะว่าเท่าที่เห็นเมื่อกี้มาก็โดนแล้วนะครับ
ก็ได้ทุกรอบ
เดี๋ยวรอดูกันต่อครับว่าจะเป็นไงวันนี้ มาเป็นเกณฑ์ครับ ข้ออ้างข้ออ้าง
มัน
ยังไม่ได้ปลา
เขาอ้างเขาอ้างออกจากบ้านนะเมียเมียบ่น
มีผลหมดครับ
แล้วดูสวะ <laughs> ดีมันเข้าร่องกลางนะถ้ามันมาอยู่นี่นะ เละ มากอเดียว
ทีเดียวพักแล้วหยุดเลย เห็นเห็นเลย นี่นะครับ หมายพระรามห้า โอ้โห วันนี้เงียบจริงๆ นานๆขึ้นมาตัวหนึ่ง กิ้งหนึ่งหยุด กิ้งหนึ่งหยุด นะครับ โอ้สวยมาก เงียบกันหมดเลยฮะ ก็วันนี้มีทางพี่ตีมานะ ก็ยังลุ้นๆกันอยู่นะครับ ลุ้นกันก็มีแต่ตะโกกเข้า
ก็เห็นบอกว่าปลาสวายผมจะมาปั๊มอย่างเดียวเลย สวาย
ได้ได้ test ลอกแน่ test แน่ วิท
อันนี้ผมอัดปลาบึกมาแล้วนะคันนี้
คันนี้อัดมาแล้วด้วย
บึกสบานบึกสำราญนะชุดเลยก็เห็นบอกว่าปลาใหญ่โอ้โหผมนี่กะว่าเอาโหด
เตรียม เตรียมชุดใหญ่ไปเลย
เอาให้วัวตายควายล้ม
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวว่า เอาละครับพี่ตีเรา
ลองดูลองดู
ปื้ม
เออเออว่ะ
ปื้ม
อยู่ไหม
วัดแล้วครับ
ได้รู้สึกหลายรอบแล้วไง
อยู่ไหมพี่ อยู่
ไม่อยู่ไม่อยู่
อ้าว
ขยะวะวะ
โอ้เจอของใหญ่เข้าแล้วขยะ
เจอใหญ่แล้วแหละ
ของใหญ่รามห้า
ของใหญ่รามห้าโอ้โห
แล้ว
เล่นชุดใหญ่เลยครับ
อาจจะเป็นกระสอบเปล่าเมื่อกี้ผมลากกระสอบขึ้นมา
ไม่ใช่กระสูบพี่ไหมกระสอบ
โอ้โหมาแล้วครับผมโดนแล้วของใหญ่ครับ
ใหญ่แน่นะฮะโอ้ย
โอ้โอ้โหมึงเอ้ยไม่ธรรมดาไอ้พิษ
เนี่ยทดสอบคันไปในตัวอ่ะ จัดไป
โอ้แข็งดูขนาดกระสอบยังเอาคันไม่ลง
โอ้ลงที่ไหนละคันโคตรแข็งเลยดูอัดเข้ามาดีนะ
แข็ง
โอ้ดึง
ปลาด้วยมีปลาด้วยปะ ไม่แน่ปลา
มีปลาหนึ่งตัวครับมีปลานะครับ
มีปลาด้วยโอ้โหเป็นไงล่ะ
แล้วผมเอาอะไรมาครับปลาใหญ่ครับ
เอาอะไรมากับปลาแล้วเนี่ยโอ้โห ใหญ่ขนาดนั้นเลยหนักขนาดนั้นเลยอะไรวะเนี่ย
ถุงพลาสติกโต้
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอกระชันก่อน
ถุง
น้ำครับ เฮ้ยกูรอดแล้วเว้ย
เฮ้ยรอดแล้วเว้ย
เฮ้ยรอดนะเว้ย
มาแล้ว ไม่โอ้โหจะงัดเลยพี่คันไหวเหรอ
ใจเย็นใจเย็น
น้ำหนักนะ เอาเอาเอาถูกไอ้นี้ออกก่อน
โอ้
โอเค นี่นี่ไม่ได้ตักปลานะตักถุงพลาสติกก่อนมันหนัก <laughs> มันหนักถุง
ถุงยังต่ำต้องมีประมาณเกือบสองโล
ถามคนยกแล้วกันครับว่าถุงหนักไหม
มันมีน้ำครับ อ่ะมาแล้วครับ
เฮ้ยผมรอดแล้วนะครับ เหยื่อแตกแดกกันถุงพลาสติกครับ
<laughs>
โอเคตัวนี้คงต้องกินนะเพราะปากฉีกแล้วไม่น่ารอดครับ
อ่าปากฉีกไม่ได้ครับเราจะไม่ปล่อยนะถ้าเกิดปากฉีกแล้วก็ต้องเอาไปกิน
ถ้าปากเขาฉีกเขาจะไม่รอดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตกแล้วก็ดูด้วยนะครับ ครับส่วนตัวไหนถ้าปากมันไม่ฉีกนะครับก็ปล่อยไปดีกว่าครับ
นี่นะมีไซส์นะ มีมีตัวใหญ่อยู่
มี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 ไซส์นะครับ
มีไซส์เข้ามาครับ นี่คือมนต์เสน่ห์ของรามห้าฮะตะโกกของเรา
เพียวๆครับ ต้มเค็ม
เพียวเพียวต้มเค็มครับวันนี้ต้มเค็มโอ้ยมีไซส์นี่มีไซส์โอ้ยตัวนี้ได้ตัวนี้ได้ครึ่งโลอยู่
ลาบลาบเหนียว สองสอง สามตัว
สามตัวใช่ไหมโอ้เยี่ยมเลยฝีมือฝีมือ
ครับ
มาตั้งแต่กี่โมงอ่าอ่าอ่าเยี่ยมเลยครับโอ้ไม่ธรรมดาสู้ๆเหมากันไปกลับละพักผ่อน
นะ ครับผม ครับกลับแล้ว
โอเค
โหดร้ายมากเลยครับ
นี่ยกยกด้วย
ยกเลย
โหเนี่ยฮะไซส์โลหกครับไม่ธรรมดานะรามห้า
โอ้หก
แจมแจมแจม
อาศัยอยู่กี่กี่นะ
อ่าสายยูอ่ะขอช่างสายยูด้วยอ่ะ
นี่เห็นไหมครับอะไรเนี่ย
<laughs> อุ้ยสายยวงไอ้ยสายยูตัวเบลอเลย
ตีครับ นี่สายยูไซส์นี้มีเกือบโล
มีทอดครับ
ตัวนี้มีทอดแน่
มีทอด
<laughs> อันนี้เอาไปทำอะไรครับ ทอดใช่ไหมตัวนี้
ได้ไปใส่แกงหน่อไม้อะ
โอ้โอ้โห
แกงหน่อไม้ก็อร่อยนะสายยู
หนึ่งจุดศูนย์หกห้าครับโลพอดี
โอ้โหหนึ่งจุดศูนย์โลโลกลมๆครับ
โลกลมๆสวยสวย สวยสวยครับโอ้ฝีมือฝีมือ
มาบ่อยไหมครับหมายนี้
ไม่บ่อยครับ
นี่ขนาดมาไม่บ่อยนี่ดู
นี่มาไม่บ่อยนะแต่ละรอบวิกตัวเอียงอ่ะ
แต่มาน้องมาแต่ละรอบนี่ประมาณต้องมีห้าโลอัพ
โอ้โห มีห้าโล ขอโทษช่างช่างรวมเลยโชว์เลยอ่ะ
ดูช่างนะครับ
ไอสองตัวแล้วสองโลกว่า
ช่างเลยเอาช่างศูนย์ก่อน
อ่า
โอเค
ถุงนี่
โอ้ยเกินสองโลอยู่แล้วล่ะ
หนักปะห้าโลกว่าแน่เลย
สี่โล่สามครับ
สี โลสามเจ็ดครับไม่ธรรมดาที่ไหนเลยครับดูสิ
โอ้โห ดูสี่สามเจ็ดนะครับ
อ่ะถือโชว์หน่อยผลงานเรา
เออผลงานคุณคุณโชว์
โอ้
เฮ้ยแต่ผมขอถ่ายรูปร่วมสิ
เออ
ถ่าย
เอาเลยฮะเอาเลย
มันต้องโชว์กันหน่อย
โอ้ธรรมดาที่ไหน
ขอแจมหน่อยขอแจมหน่อย
อันนี้นี่นี่ขอแจมหน่อยครับ
แจมนะครับธรรมดาที่ไหนครับ สุดยอดสุดยอดฝีมือฝีมือ
สุดยอดสุดยอด
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ตัว
หลังเนี่ย
นี่ผมไม่ได้ยืดนะ
ตัวนี้ยี่สิบได้ป่ะครับ
สิบสี่ครับ ท้องแม่งอย่างเดียว ไข่แม่งสามโลอ่ะ
โอ้รู้เลยไข่
เนี่ย วางอยู่ที่ตักอ่ะ นี่คือวางอยู่ที่ตักอ่ะ
เออ
ยกไม่ไหวอ่ะ ต้องแบบตะกล้องแบบกูนับหนึ่งสองสามสามกูยก มึงถ่ายนะ มันไม่ไหวอ่ะ เนี่ย ดูท้องมัน
โอ้โห
พยายามถ่ายทุกมุม แล้วดู อย่างเงี้ยมันดูไม่รู้เรื่อง ผมได้วางที่ตลับเมตรวัด แม่งยาวแปดสิบเซนอะ
เกือบเมตร
แปดสิบเซน
เกือบเมตรอ่ะ
แปดสิบเซนถ้ามันอาหารสมบูรณ์นี่ไม่ถึงปีมันได้นะปลาแถวเนี้ย
นี่ดูพุงดิ เนี่ย มาตรฐานเลย โอ้
โอ้โห
โห
มานี่เลยครับ
นี่แล้ว โอ้โห
มีไซส์มามีไซส์มีไซส์มาทิ้งท้ายทิ้งท้าย
ก่อนกลับนะครับ เปิดโชว์ตัวว่ายังมีอีกเยอะ
ยังมีอีกเยอะครับ
โอ้โห เชื่อแล้วครับว่าตะโกกที่นี่ใหญ่จริง
โขกที่นี่จัดจริง
จัดมากเลยครับ เดี๋ยวขอตัดถุงก่อนดีกว่าครับ ไม่ไหวครับ ถุงเหนียวจริงๆเลย โอ้โห ตะโกกที่นี่ส่วนใหญ่นี่ไซส์นี้เลยหมดเลยวะครับ
ใช่ครับ มันก็มีตั้งแต่ไซส์จุกนมอ่ะ
จุกนม
<laughs> มาจนถึงประมาณเนี้ยอันนี้จะอยู่ในไซส์
นี่ไม่จุกแล้วนะ นี่ไม่จุกแล้วนะเนี่ยนี่นี่แขนหนึ่งเลยนะเนี่ย
ไม่จุกเลยฮะ นะครับ
ลุ้นโลครับลุ้นโล
เมื่อกี้คุยกันอยู่นะ เห็นกระดึกกระดึกกระดึกไอ้เราก็มันอะไรวะโอ้
อ่า
ตะโกกนี่เห็นน้องบอมนะบอกทำปลาร้าอร่อย
ทำปลาส้ม
ปลาส้มปลาส้ม
ปลาส้มครับ
อันนี้ก็ถ้าเป็นผมก็เสร็จต้มเค็มแล้วครับ
เอาเลยครับพี่ครับ <laughs> ผมไม่ไหว
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วครับขอบคุณมากแล้ววันนี้
โอเคครับผม
สนุกจริงๆ
ตั้งแต่นี้ไปจะมีแต่ไซส์อย่างเงี้ยครับ
เวลาพี่จริงๆเลยเนี่ยหกโมงสิบสอง
หลังหกโมงใช่
ไม่วัดไม่วัดตอนทันก็ ไม่ทันตอนวัดก็เอาตอนนี้เลย
ไม่เกี่ยวใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีไม่มีใครเอาขึ้นแล้วนะ ปลากินแน่ๆ
ปลาขึ้นหรือขยะขึ้น
มีมีตัวเปล่า มีตัวมีตัวอุ้ยไทยสวยอยู่
โอ้โหมุดมุดมุด อย่ามุดเข้าตอ
มองไม่เห็นน้ำแล้ว กล้องเอียง
เปิดปรับแสง
ปรับยังไงล่ะนะ
กด กดที่ตัวกล้องอุ้ยเมื่อกี้ปลามุดมุดแรงมากตะโกกเหรอ
ตะโกกตะโกก
โอ้โหแล้วมุดมุดเข้าตอเลย โอ้โห
เอ้าเข้าไปแล้วเหรอ
เข้าตอ ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวปรับแสงเออปรับขึ้นใช่ไหมได้แล้วใช่ไหม
ได้ได้
ตะโกกใหญ่ โอ้โหแล้วมันวิ่งเข้าตอ
อยู่ปะปลา
อยู่ดิอยู่เลยเนี่ย
น้าปล่อยสายเลย
ปล่อยอยู่เนี่ย
ปล่อยปล่อย
มันวิ่งไปยังไงวะเนี่ยมันช่องมันออกทางไหนวะเนี่ย อืมหลุดเลย
ขาดด้วย
เป็นไม่ขาดเป็นปะเนี่ย โอ้ยเรียบร้อยขาดฟังย่อโอเคครับวันนี้ก็มาถึงจุดที่สุดของวันนะครับวันนี้เป็นวันที่เหนื่อยวันหนึ่งนะก็ขอก่อนอื่นนะฮะต้องขอขอบคุณนะฮะพี่ตี๋จุบุนะที่มาให้คำแนะนำพวกเรานะครับว่า
โหสุดยอดนี่แกแกนี่สุดยอด ประสบการณ์แกแบบล้นเหลือ
ใช่ครับก็เป็นอีกวันหนึ่งวันนี้ก็เลยพาแกมากินกับกินแห้ว
สุดๆแกแกก็ได้ตัวไป
ได้ตะโกกไปนะฮะก็มี
แต่วันนี้น้ำเสียน้ำไม่ดีเลยครับน้ำเสียแต่ก็ยังพอมีได้ตัว
น้ำไม่ดีครับก็ เป็นอีกวันหนึ่งนะฮะที่ว่าเราได้มาเปิดประสบการณ์ใหม่กันแล้วกันนะครับถือว่ามาได้ลองเหยื่อใหม่ๆกันแล้วก็ลองเทคนิคต่างๆนะครับก็ดีครับเป็นอะไรที่ไม่เคยลองนะครับก็ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านนะครับที่เข้ามาคอยติดตามคอยกด subscribe คอยคอมเมนต์ให้นะครับ อี พี นี้อาจจะดูสั้นๆนิดนึงเพราะเห็นบอกว่ามันยาวอันนี้สั้นจริง
<laughs>
เออ
ก็เหลือสามคนอ่ะที่ดู
ก็เหลือสามคนคือมันมันมันหลายช่องนะเราต้องวิ่งนะก็มันเป็นอีกนะประสบการณ์หนึ่งนะครับก็ไม่เคยทำคลิปร่วมกันสักที ก็ยังไงนะครับก็เดี๋ยวติดตามได้ใหม่ใน อี พี หน้าแล้วกัน
อ่า
นะเดี๋ยวรอดูว่า อี พี หน้าจะไปที่ไหนกันนะครับเพราะว่าอาจจะมีไปลองบอกกันบ้างอะไรบ้าง
ก็ ครับ
เป็นของใหญ่นะครับไปลองของ test test คันกัน
เล่นของใหญ่ test คัน test รอก test เอ็น
อ่า
แต่วันนี้เอ็น
เอ็นของโกดิว
โกดิว
โอ้เหนียวจริงครับโหยาวเลย
ไม่ได้ถ่ายซุงที่ผมลากขึ้นมา
นี่ส่งเป็นท่อนเลยนะ
ยอมรับเลยว่าเหนียว
ยาวเกือบสามเมตร
เอาอยู่ครับเอาอยู่ไม่ขาด
ไม่ขาดผมงงเลยอ่ะไม่ขาดจริง
โอเคนะครับงั้นก็เดี๋ยวติดตามได้ใหม่ใน อี พี หน้านะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับเย้โอ้
ครับสวัสดีครับ
แบตก็จะหมด เที่ยวมา
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear.